สวัสดีค่ะเบลนะคะ วันนี้ก็จะมา review เปิดกล่อง Beauty Box อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ เป็นยี่ห้อที่ เบลยังไม่เคย สมัครเลยนะ แต่พอดีทางแบรนด์เขาติดต่อมานะคะ แล้วก็ลองส่งกล่องมาให้เบลดูนะ ก็จะมาเปิดกล่องให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็เป็นยี่ห้อ Beauty Secret นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วก็เปิดตัวมา ระยะใหญ่ๆแล้วแหละ แต่ว่าพอดีไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้ดูกันเนาะ เอาล่ะ ก่อนอื่นก็บอกกันเลยว่า ขนาดกล่องนะคะ ก็ค่อนข้างใหญ่นะ น่าจะใกล้เคียงกับ Vanity Trove นะ ถ้าเกิดใครได้ดูของเบล ได้ดูคลิปเก่าๆของเบลนะคะ ก็ขนาด น่าจะเท่ากันเลยแหละ แต่ว่ารูปแบบของกล่องจะไม่เหมือนกันนะคะ ของเขาจะเป็นกล่องเหมือนกล่องไปรษณีย์อะ แต่ว่าผิว เป็นผิวที่ดีกว่ากล่องไปรษณีย์นะ แล้วก็ ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ ทีนี้ ความประทับใจแรกนะ ที่ได้มาคือเป็นกล่อง Beauty Box ที่ หนักมาก คือไม่รู้ข้างในบรรจุอะไรอยู่นะ แต่ว่าหนักจริงๆนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาเปิดดูกันดีกว่าว่าข้างในเราจะได้อะไรบ้างนะคะ ในกล่องนี้ ปึ้ง โอ้ เยอะเหมือนกันนะ ถือว่าแน่นมากๆ ก็เหมือนกับยี่ห้ออื่นๆค่ะ ที่จะมี เขาเรียกว่าเป็นการ์ด นะ ก็เป็น Special Box by Beauty Secret นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล่องของเดือนมกราคมนะคะ เขาก็จะบอกว่ามีอะไรข้างในกล่องนี้บ้าง ข้างในก็จะมี Product Detail อยู่ มีหลายๆแบรนด์นะ dr.pharm เป็นแบรนด์ของเกาหลีนะคะ มีจุฬาเฮิร์บ นี่น่าจะของคนไทยแหละ แล้วก็ is slim Miss Fame Omina เขาก็จะบอกว่าเราได้ผลิตภัณฑ์อะไรมาบ้างขนาดเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เรามาดูของจริงเลยดีกว่า อันแรกเลยนะ อันนี้ Paula Choice รู้สึกไม่ได้มีเขียนในการ์ดเนาะ แต่ว่าเขาอาจจะแถมมาให้ <laughs> เบลก็ไม่แน่ใจนะ ก็จะเป็น ตัว Resist Ultimate Anti-Aging Hand Cream กับ Hydrator Clear Skin Hydrator นะคะ เป็นแบบซองนะ แล้วก็อันนี้ของ อันนี้เป็นอะไรวะ เป็น Perfect Body Firming Cream ของ is slim อันนี้เป็น น่าจะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น นะเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น bb cream สีซอง ของยี่ห้อ dr.pharm อ่านถูกหรือเปล่า PHARM Pharm หรือ Farm ไม่รู้นะ เป็น bb cream นะคะ แล้วก็มีของ Lab Story อันนี้ถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นแบรนด์ของเกาหลี แต่ว่า ก็ไม่นานมานี้ก็เข้ามาขายที่วัตสันแล้วนะ ก็ได้มาหลายอย่างนี้เป็นเซตเลยนะคะ ประมาณ4ซองได้อะ แล้วก็มาพร้อมกับโบชัว แล้วก็อ่ะ2กล่องเล็กๆอันนี้ จุฬาเฮิร์บนะคะ ก็เป็นครีมสกินแคร์เนี่ยแหละทาหน้าทั้ง2กล่องเลย อันต่อไปก็หลอดใหญ่ๆนี่รู้แล้วว่าอะไรทำให้กล่องนี้หนักเหลือเกิน เจ้านี่นี่เองนะคะ เขาก็ เป็นภาษาเกาหลี จินนาย Gold L Glutathione Whitening ครีมทองคำ เป็นแบบ ครีมปรับสีผิวให้เนียนเรียบสวยใส กลิ่นหอมติดทนเปล่งประกายออร่ากระจ่างใสถึงขีดสุด มันเหมือนเป็นมาร์กนะ เขาบอกว่าให้พอกทิ้งไว้ 5-10 นาที แล้วอาบน้ำแล้วค่อยบำรุงผิวด้วยโลชั่น ใช้ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์นะ ก็น่าจะเป็นมาร์กเนี่ยแหละ แต่ทำไม ฉลากข้างหลังเขียนว่า cleanser ไม่แน่ใจ เอาล่ะ เอาไว้ว่างๆไปลองใช้ดู หลอดปื้มเชียว ทีนี้ต่อมานะคะ กล่องนี้บ้างนะ ก็ชื่อแบรนด์ว่า Miss Fame เป็น Gold Collagen Natural My Soap ก็เป็นสบู่นั่นเอง อันนี้ ยี่ห้ออะไร Kineres หรือเปล่าโบไม่แน่ใจว่าอ่านถูกป่ะนะคะ ไม่เคยได้ยินยี่ห้อนี้เหมือนกัน ก็จะให้มาเป็น2หลอดเป็นโลชั่นกับอะไรสักอย่าง เนาะ แล้วก็ อันนี้ Dermatix Clinically proven to soften and flatten raised scars, fade red or dark scars, relieve the itching and discomfort of scars นะ ก็เป็นเจลลบเลือน เขาเรียกว่าอะไร รอย แผลเป็น รอยแดง รอยดำ แล้วก็โอมีน่า อันนี้ก็ ถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็น คอลลาเจนแบบชงหรือเปล่า น่าจะใช่ ดูจากสรรพคุณแล้ว แล้วก็สิ่งสุดท้ายในกล่องนะคะ Clean Touch นะ Whitening Cleansing อะไรเอ่ย Cleansing Milk Honey 3 in 1 Cleansing Moisturizer ก็เป็นหลอดเล็กๆ พกพาไปไหนมาไหนง่ายๆนะคะ ก็ เห็นเยอะขนาดนี้นะ เท่าที่ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลดูนะคะ ก็สนนราคากล่องนึงเนี่ย ประมาณ 300 กว่าบาท 340 กว่าบาท ประมาณนี้นะ ก็ได้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19ทีนี้มี2ซอง 20 21 21 21 ชิ้นนะคะ จากประมาณ กี่แบรนด์นะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ประมาณ 10 แบรนด์นะคะ ก็ถือว่าเยอะมาก คือถ้าเกิดเทียบราคา ใน range ราคาประมาณ 300 กว่าบาทเนี่ย ของแบรนด์อื่นๆ Beauty Box ยี่ห้ออื่นๆ ก็จะได้มาประมาณ 6 ชิ้น 6-8 ชิ้น นะ ไม่มากกว่านี้ ก็แต่มันก็แลกมาด้วย แบรนด์ที่มาในกล่องนะคะ บางแบรนด์ก็ไม่ค่อยรู้จัก ไม่รู้จักเลยแหละ แล้วก็ ส่วนมากเท่าที่เห็นก็ไม่ใช่แบรนด์ที่เป็น counter brand นะ ก็จะเป็นแบบ drugstore brand มากกว่า ก็อยู่ใน range ราคาที่ไม่แพงมากนะคะ แต่ถ้าเกิด ใครที่ชอบ ลองของใหม่ๆ โดยที่ไม่สนว่าจะต้องเป็นแบรนด์ อยู่ในระดับไหนนะ แล้วอยากเน้นปริมาณแล้วก็ความแปลกใหม่ ก็ถือว่าเป็น Beauty Box อีกยี่ห้อหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็300 กว่าบาทได้ประมาณ 10 กว่าชิ้น ก็ถือว่า เยอะมากนะคะ เอาล่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ อยากให้เข้าไปลองศึกษาข้อมูล หรือว่าจะดู review ของ blogger ท่านอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถเข้าไป ในแฟนเพจของเขาได้นะ ก็ search ข้างบนว่า Beauty Secret Thailand นะคะ ก็เข้าไปดูข้อมูลเขาละกันเนาะ เอาละวันนี้ต้องขอตัวแล้วค่ะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ